สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้น้ำมัดนั่งคาร์ซีทเตรียมพร้อมเดินทางแล้วนะครับ เรามาดูกัน ว่าการนั่งคาร์ซีทน้องจะนั่งสะดวกสบายกว่า คุณพ่อคุณแม่อุ้ม คุณตาคุณยายอุ้มขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ น้องน้ำมัดครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับนั่งคาร์ซีท ดูสิครับ ไม่สนใจ กล้องถ่ายเลยครับ ชมวิว โอ้โห น้องน้ำมัดชมอะไรอยู่ครับ นั่งสบายไหมครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ บุตรหลานของท่านนั่งคาร์ซีทแล้วก็จะได้ชมวิว <coughs> ตอนนี้เดินทางแล้วนะครับ เพื่ออรรถรสในการเดินทาง ผมก็ได้เปิดเพลงเพิ่มบรรยากาศ ให้กับบุตรหลานนะครับ ดูนะครับ อันนี้เราทำคลิปให้ทุกๆท่านดูกันนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ อย่าไปซีเรียสครับ เห็นไหมครับ เขาจะนั่งชิลมากเลยนะครับ รถติดรถอะไรก็ไม่บ่น ถ้าเราอุ้ม บุตรหลานไว้บนตัก เขาก็จะขยับเขยื้อนเพราะนั่งไม่สบายนะครับ แต่อยู่อย่างนี้ ดูเขานั่งสิครับ นิ่งไหมครับ ปกติน้องนมัสจะเป็นเด็กที่ hyper นิดนึงนะครับซนจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง ถ้าไม่ได้อยู่บนคาร์ซีท แต่ดูอยู่บนคาร์ซีทนะครับ มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูหาวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยร้องเพลงด้วยครับ เห็นไหมครับ ร้องเพลงด้วย เห็นไหมครับ นี่ ร้องเพลงครับ นี่เป็นอาการของเด็กง่วงครับ ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ ถ้าท่านได้มี ตอนนี้ท่านได้มีคาร์ซีท อยู่กับรถท่าน ท่านลองพาบุตรหลานท่าน นั่งคาร์ซีทดูนะครับ กับทดลองนั่ง บนตักท่าน หรือทดลองอุ้มดูนะครับ ปฏิกิริยาจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ นะครับ ร้องเพลงครับ ร้องเพลง โตขึ้นหนูจะเป็นนักร้องใช่ไหมคะ ขณะนี้เป็นเวลาเกือบๆจะ6 โมงเย็นนะครับ ดูนะครับ ดูกันเพลินๆครับอย่าซีเรียส กัดรองเท้านะครับหิว นะครับ โชว์นี่เป็นการโชว์กินรองเท้าให้กับ ทุกท่านชมนะครับ ความสามารถพิเศษกินรองเท้า ดูครับดูหยิบเท้าขึ้นมาแล้วครับ รถวิ่งขรุขระขนาดนี้ถ้าอุ้มเป็นไงล่ะครับหัวสั่นหัวคอนกันไปเลยทีเดียว
อยากให้ฝันถึงเมฆบนฟ้า อยากให้คว้าสายลมเย็นเย็น อยากให้เห็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่แสนงดงาม
เดี๋ยวนะครับ ร้องเพลงอีกแล้วครับ ร้องเพลงอะไรครับน้องน้ำมัน เรามาดูกันนะครับเดี๋ยว ผมอาจจะเพิ่มอรรถรสในการนั่งไม่รู้จะเอาไหมครับ น้องน้ำมันครับ รับไหมครับ โอ้โหรถวิ่งสั่นทั้งคันเลยนะครับ แต่บุตรหลานท่านก็ยังนั่งแบบสบาย ดูสิครับดูโอ้โหรถสั่นทั้งคัน เดี๋ยวสิครับ ไม่ต้องอุ้ม นี่เป็นเวลาเกือบ6 นาทีแล้วนะครับรถก็สั่น ถนนก็ไม่ดีเมืองไทย เดี๋ยวสมัตินะครับนั่งกินของเล่นครับกำลัง ทดสอบความสามารถ ดูสิครับ เดี๋ยวทดสอบความสามารถ ว่าตุ๊กตากับฉัน ดูครับเข้าปากกับมับเข้าไปแล้วครับ ดูเลยครับ ดู ฉันจะกินแกให้หมด นะครับ เดี๋ยวนะครับ ยิ่งกว่า คลิปลิ้นปิงอีกนะครับ ดูครับก็ยังนั่งกันสบายเหมือนเดิมไม่มีร้อง มาแล้วครับ หาวแล้วครับเห็นไหมครับนั่งคาร์ซีทแล้วก็จะหาวนะครับเพิ่งนอนมา2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ
ฮัลโหลค่ะ อ๋ออ๋อโอเคได้ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ ไม่มีร้องสักแอะเลยเห็นไหมครับ ท่านใดอยากให้บุตรหลานท่านนั่งคาร์ซีทและมีความสุขแบบนี้ สนใจ เชิญได้ที่ร้านใบตองนะครับ 0824455556 ใบตองนะครับ